สวัสดีค่ะสาวหนองบัวสะใภ้เยอรมันจ้ามื้อนี้เฮาสิมากิน แปะซะปลาแซลมอนจ้ามื้อนี้เฮาสิมากินแปะซะปลาแซลมอนผักก็บ่มีหยังหลายจ้าก็มีผักกาดแก้วจ้าผักกาดแก้วก็ เฮ็ดเป็นแบบจั่งซี้ไว้แล้วจ้าสิได้ห่อง่ายจ้าแล้วก็มีผักกับก็มี ไอ้ปาปริก้าจ้าแล้วก็หัวแรดิชจ้าแล้วก็ขนมจีนจ้าบ่มีหยังหลายจ้ากะซั้นเฮามากินกันเลยจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้า น้ำก็มีน้ำแอปเปิลคือเก่าค่ะ บรรยากาศได้พี่น้อง เสียงงัวอีกแล้วมากิน อยู่ระเบียงข้างบ้านพี่น้อง แดดกำลังออกเอ้ย กำลังเฮามากินกันเลยจ้ะพี่น้อง ลุยกันเลยจ้า กินเมียงเขาเอิ้นบ้านเฮาคันแม่นบ้านเฮาเอิ้นเมียงตาตีพี่น้อง ขนมจีน ใส่ไปแล้วก็ใส่ปลาแซลมอนจ้ะ ปลาแซลมอนใส่ลงไป บ่มีหยังหลายพี่น้องได้ ปลาแซลมอนมาแฟนซื้อนึ่งมาบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินน้ำจิ้มราดลงไป น้ำจิ้มราดพี่น้องคำใหญ่ๆบ้านเฮาเอิ้นเมี่ยงตาตีเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นแปะซาดอกเว้าซื่อๆตั่ว คันแม่นบ้านเฮาเอิ้นเมี่ยงตาตีเอามาลุยกันเลยจ้าคำแรกจ้ะพี่น้องคำแรก เอาเลยพี่น้องข่อยสิเอาเข้าร่มบ่พี่น้องเอา1 2 3อื้อหืออื้อหือ อื้อหือ เมี่ยงตาตีพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย มันกิน ปลาแซลมอนพี่น้อง น้ำจิ้มใช้หลายๆ เอาอีกแล้วพี่น้อง จังได๋ข่อยสิกินอ้าปากล้มพี่น้องเอ้ย แซ่บเกินคำบรรยายพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี ปลาแซลมอนใส่ น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มใส่ เอาเลยพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ แซ่บบ่มีหยังพี่น้อง แซ่บดี ปลาแซลมอนใส่พี่น้อง บ่ต้องใส่หยังหลายหรอกพี่น้อง น้ำจิ้มพี่น้องโอ้ยไหลไหลไหลออกไหลออก โอ้ยแมงวันพี่น้องเอ้ยแมงวันอยากกินน้ำข่อยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องคำต่อไป บ้านเฮาสมัยตะกี้คันสิได้กินแปะซะก็กินแต่ยามปีใหม่นะพี่น้องเนาะ แปะซะบ้านเฮา ปีใหม่ พี่น้องเมียแต่กรุงเทพ เฮ็ดสู่กันกิน ปลาแซลมอนจ้ะ ปลาแซลมอนก็ได้พี่น้องปลาทูก็ได้ปลาหยังก็ได้ เฮ็ดเป็นเมี่ยง น้ำจิ้มจ้ะ คำต่อไปพี่น้อง แมงวันอยากกินน้ำข่อยพี่น้องเอ้ย เอาคำต่อไปพี่น้องอ๋อ แซ่บแซ่บแซ่บ ปลาแซลมอนคำใหญ่ๆพี่น้อง ต่อไป แซ่บพี่น้องแซ่บ เสียงหมาก็ลงว่าดังป้งเป้งป้งเป้งอยู่ โอ้ยอย่ามาอยากกินน้ำถอดแมงวันเลย มันได้กินปลาแซลมอนพี่น้องแมงวันมันก็มา คำต่อไปพี่น้อง แม่นแท้เอาไก่เฮ็ดเด้อพี่น้องให้สิแซ่บบ้านเฮาก็เอาแต่ ไก่เนาะ ไก่แล้วก็หอยแครงไปจั่งซี้นะ อยู่นี่หาหอยแครงยากพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นทาง อยู่ทางสวีเดนเขาเจ้าบ่อึดแนวกิน จ้ะ แมงวันอยากกินน้ำข่อยพี่น้อง โอ้แซ่บคักอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ได้กินปลาแซลมอนแล้วคิดฮอดแม่คิดฮอดเอื้อยคิดฮอดพี่น้องทางเมืองไทยพี่น้อง ปลาแซลมอนบ้านเฮามันแพง อยู่นี่มันละบ่แพงพี่น้อง หากินได้ง่าย บ้านเฮาสันแพงหลายกิโลละแพงเอาเลยจ้าพี่น้อง ได้กินของดีๆแซ่บๆก็คิดฮอดแม่คิดฮอดลูกพี่น้องเอ้ย ทางเมืองไทย เอาเลยพี่น้องคำหนึ่ง แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย คันแม่นบ้านเฮาเอิ้นเมี่ยงปลาเนาะ แต่นี่ใส่น้ำจิ้มถั่วดินพี่น้อง เฮ็ดเป็นคือจั่งน้ำจิ้มแปะซะแหม ใส่น้ำจิ้มถั่วดิน ในบักนาวพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆพี่น้องหากินแนวแซ่บๆเนาะ น้ำจิ้มข่อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา แซ่บหลาย น้ำจิ้มข่อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย คำสุดท้ายพี่น้องคำสุดท้ายผักกันน้อยๆ ระบบนี้พี่น้องเทเลย เบิดแล้ว แม่งเกลี้ยงครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย คำสุดท้ายแหกมานพี่น้องเอ้ย หัวเลยเด็ดพี่น้อง เกลี้ยงคึกเลยพี่น้องเอ้ยกินหยังกะแซ่บกินหยังกะเกลี้ยงคึกเนาะข่อยนี่จะแม่นเจริญอาหารพี่น้องเอ้ยตามด้วยน้ำแอปเปิลจ้า แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยกินหยังกะเกลี้ยงคึก กะสั่นแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกินหยังหรือสิเฮ็ดหยังสิมาลงให้เบิ่งอีกเด้อจ้าก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อจ้าสิบ่ได้พลาดนำคลิปต่อไปเด้อจ้าก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหนองบัวสะใภ้เยอรมันแหน่เด้อจ้า ก็สั่นแค่นี้เด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ